วันนี้เราจะทำแกงคั่วกุ้งใส่มะระ ใส่กะทิลงไป
ไปต้อนในนั่งดีดสีถึงไม่ขึ้นป้าไปตรงนั้นไม่ช่วยไม่ขึ้นแบบลูก ไปแบบนั้น
โรยน้ำกะทิเดือด ใส่เครื่องแกงลงไป
ใช่ไหม
ที่
ที่เสือ ไปสามจ้ะ
ตามมันเลย
อุ้ย เติมน้ำลงไปสักนิดนึง ใส่เนื้อกุ้งลงไป มะระ รอให้สุก
ซึ่งหมอมันเขียนว่า
รอให้สุก มะระเปื่อย ให้น้ำแกงเดือด ชิมจ้ะ ว่าถึงอะไรบ้าง ใส่เกลือเพิ่มเติม โอเค แปลว่าอันว่าสุกได้แล้วจ้า แกงคั่วกุ้งใส่มะระ เสร็จแล้วจ้า